ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสองร้อยหกสิบแปด ขณะนี้เวลานี้เป็นตามที่อันเฉิงฉีคาดเดา หลินหวานเออขับรถขึ้นทางยกระดับตรงไปวัดชีเสีย สิ่งที่เธอคิดเวลานี้เป็นไปตามคาดการณ์ของอันเฉิงฉีทั้งสิ้น เธอรู้สึกในเมื่ออาจารย์ปลอมใส่ใจต่อเย่เฉิน ทั้งยังมาปกป้องในช่วงเวลาวิกฤต ดังนั้น ในสถานการณ์นี้ พวกเขาควรต้องให้ความสนใจเย่เฉิน ต้องคอยจับตาเฝ้าดูลับๆอย่างแน่นอน บางทีฝ่ายตรงข้ามอาจอยู่ในจินหลิงในเวลานี้ หากอีกฝ่ายอยู่ในจินหลิงจริง คนเหล่านี้ต้องแอบติดตามทุกการเคลื่อนไหวของเธอ หากจู่ๆเธอไปที่วัดชีเสียเพียงลำพังในเวลานี้ เมื่ออีกฝ่ายรับรู้เรื่องนี้จะเข้าใจทันที เธอทำเช่นนี้เป็นการสื่อสารว่าต้องการพบหน้าพวกเขา แน่นอน หลินหวานเออรู้ว่าสถานการณ์อาจไม่เป็นไปตามที่เธอคาดเดา ทั้งหมดนี้อาจเป็นความคิดฝ่ายเดียวของเธอ อีกฝ่ายอาจไม่ได้คิดสนใจเธอแม้แต่น้อย แต่หลินหวานเออไม่ใส่ใจ อย่างไรการออกไปทดลองดูไม่มีอะไรเสียหาย หากไม่ได้ผลตอบรับ เพียงแค่ขับรถกลับที่พักเท่านั้น การจราจรช่วงเที่ยงวันธรรมดาราบรื่นมาก หลินหวานเออขับรถนานกว่าครึ่งชั่วโมงนิดหน่อยก็ถึงทางเข้าภูเขาชีเสีย แม้บริเวณจุดชมวิวภูเขาชีเสียกว้างใหญ่มาก มีถนนที่คดเคี้ยวไปตามภูเขา แต่ยานพาหนะของนักท่องเที่ยวต้องจอดในลานจอดรถด้านนอกทางเข้าภูเขา จากนั้นค่อยเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่ชมวิว หรือไม่เช่นนั้นอาจขึ้นรถบัสแทน เมื่อหลินหวานเออมาถึง เธอเข้าจอดรถในลานจอด วางแผนคิดจะเดินรอบวัดชีเสีย แสดงเจตนาสื่อสารให้ฝ่ายตรงข้ามทราบ รอให้อีกฝ่ายปรากฏตัว จุดชมวิวตอนเที่ยงมีนักท่องเที่ยวไม่มากนัก ลานจอดรถมีพื้นที่ว่างจำนวนมาก มีรถเพียงไม่กี่คันจอดอยู่ หลินหวานเออหาบริเวณที่ว่างนำรถเข้าไปจอด เมื่อรถเธอจอดสนิท ขณะเปิดประตูรถจะก้าวออกมา ทันใดนั้น ประตูรถฝั่งด้านข้างคนขับถูกเปิดออก มีเงาร่างหนึ่งก้าวเข้ามานั่งที่นั่งด้านข้าง หัวใจหลินหวานเออเต้นระรัว คิดว่าตนเองตกเป็นเป้าหมายคนของอูเฟยเยี่ยน เธอหันไปมองบุคคลนั้นโดยไม่รู้ตัว ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าผู้ที่นั่งเบาะด้านข้าง เป็นหญิงชราสวมหมวกสีน้ำตาลคนหนึ่ง วินาทีถัดมา เมื่อเห็นรูปร่างหน้าตาของบุคคลนี้ชัดตา เธอจดจำได้อย่างชัดเจน คนผู้นี้คืออาจารย์ปลอมที่เธอพบในอารามชิงเจ้าที่ภูเขาซื้อว่านในวันนั้น หลินหวานเออแสดงออกถึงความประหลาดใจเพียงครู่หนึ่ง จากนั้นกลับเป็นปกติ เธอปิดประตูด้านคนขับ แย้มยิ้มพูดกับอาจารย์ปลอมด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง สวัสดีท่านอาจารย์ ในที่สุดพวกเราได้พบกันอีกครั้ง พี่สาวซุนมองดูหลินหวานเออ ยิ้มเล็กน้อยพูดว่า คุณหนูหลินควรรู้ว่าผู้น้อยไม่ใช่ภิกษุณี ดังนั้นขออย่าได้เรียกผู้น้อยเช่นนี้ คุณหนูหลินเป็นผู้อาวุโส เรียกผู้น้อยว่าเสี่ยวซุนสักคำก็เพียงพอหลินหวานเออยิ้มอย่างรู้เท่าทันพยักหน้าอย่างแผ่วเบาถามว่าคุณคงรู้ล่วงหน้าว่าฉันจะมาวัดชีเสียเพื่อพบคุณใช่ไหมพี่สาวซุนยิ้มพลางพูดว่าวันนี้คุณเย่กลับมาจินหลิงคิดว่าคุณหนูหลินคงมีเรื่องกังวลใจผู้น้อยจึงมาพบหน้าคุณหนูหลินสักครั้งบางทีอาจตอบข้อกังวลใจแก่คุณได้บ้างหลินหวานเออถามเธอว่าฉันสามารถตั้งคำถามได้หรือแน่นอนพี่สาวซุนพยักหน้าพูดว่าผู้น้อยจะบอกคุณทุกเรื่องเท่าที่จะบอกได้แต่หากมีเรื่องใดไม่อาจบอกได้ต้องขออภัยคุณหนูหลินไว้ล่วงหน้าหลินหวานเออพยักหน้าเข้าใจเริ่มเอ่ยปากถามเธอคุณรู้ว่าคุณเย่กลับมาทั้งยังรู้ฉันมีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับคุณเย่เช่นนั้นคุณควรต้องรู้เรื่องกังวลใจทั้งหมดนั้นเกี่ยวข้องกับบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าใช่ไหมไม่ผิดพี่สาวซุนตอบอย่างสงบนิ่งเป่าฉวงสี่ทิศกลับคืนสู่ประเทศนั่นหมายความว่าคุณเย่ต้องได้รับบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าสิ่งที่ผู้น้อยสามารถบอกคุณหนูหลินได้คือบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้านี้สำหรับคุณเย่มีร้อยโทษไร้ประโยชน์แม้เพียงหนึ่งไม่อาจฝึกฝนเด็ดขาด บทที่ หกพันสองร้อยหกสิบเก้า หลินหวานเอ๋อกล่าวว่าฉันได้หารือปัญหานี้กับคุณเย่เรียบร้อยแล้วพวกเราตกลงเป็นเอกฉันท์ในประเด็นนี้คุณเย่จะไม่ฝึกฝนเนื้อหาภายในบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้านี้แน่นอนเช่นนั้นก็ดีพี่สาวซุนถอนหายใจด้วยความโล่งอกพูดว่าเวลานี้ขอเพียงคุณเย่ไม่ย่างกรายไปภูเขาซื้อว่านไม่แต่ต้องบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าโดยพื้นฐานย่อมสามารถหลีกเลี่ยงวิกฤตครั้งนี้ได้หลินหวานเออถามเธอวิกฤตที่คุณพูดถึงคือเมิ่งฉางเซิงใช่ไหมใช่พี่สาวซุนพยักหน้าคือเมิ่งฉางเซิงอาจารย์ปู่ของคุณหลินหวานเออถามอีกครั้งเขายังไม่ตายจริงหรือพี่สาวซุนคอรุ่นคิดอยู่พักหนึ่งตอบว่าตายแล้วแต่ยังไม่ตายสนิทเมื่อถึงเวลาเงื่อนไขเหมาะสมเขาสามารถกลับมาเกิดใหม่ได้หลินหวานเออพยักหน้าพูดว่าดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงเขาต้องการบ่มเพาะร่างเนื้อที่มีชะตามังกรผงาดขึ้นมาเพื่อแทนที่ร่างเก่าของตนเองไม่ผิดพี่สาวซุนไม่รู้สึกแปลกใจที่หลินหวานเออมองซึ้งทะลุผ่านชั้นนี้เธอพยักหน้ากล่าวว่าแม้เมิ่งฉางเซิงจะมีโชคดีเพียงพอทำให้ตนเองมีชีวิตพันปีได้แต่นั่นคือโอกาสสูงสุดที่เขาสามารถทำได้แม้เขาสามารถเกิดใหม่สิบครั้งแต่ไม่อาจมีอายุเกินพันปีหากต้องการพิชิตสวรรค์จะต้องมีชะตามังกรผงาดเขาไม่อาจเปลี่ยนชะตาของตนเองดังนั้นได้แต่ต้องหาวิธีอื่นให้ตนเองได้รับร่างเนื้อผู้มีชะตามังกรผงาดร่างหนึ่งด้วยประสบการณ์นับพันปีการพิชิตสวรรค์ไม่ใช่สิ่งเกินเอื้อมหลินหวานเอ๋อถามเธอว่าใช่หรือไม่ หากคุณเย่ไม่ไปในพื้นที่ภูเขาซื้อว่านไม่ฝึกฝนวิชาบ่มเพาะจิตในบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าเขาไม่มีหนทางบีบบังคับคุณเย่จริงหรือพี่สาวซุนส่ายศีรษะตอบว่าเรื่องนี้ในขณะนี้ยังไม่อาจยืนยันได้แต่ทางออกดีที่สุดที่นึกได้ขณะนี้มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นลินหวานเออพยักหน้าช้าๆพลันถามพี่สาวซุนว่าที่แท้คุณคือใครผู้อยู่เบื้องหลังคุณคือใครพี่สาวซุนยิ้มพูดว่าขออภัยคุณหนูหลินฉันไม่อาจตอบคำถามนี้ของคุณได้ลินหวานเออถามด้วยความประหลาดใจเพราะเหตุใดคุณและผู้อยู่เบื้องหลังยินดีช่วยคุณเย่ไม่ดีกว่าหรือหากเปิดหน้าสนทนากับคุณเย่บางทีความร่วมมือของสองฝ่ายอาจค้นพบหนทางใหม่ในการกำจัดพวกชิงฮุยและอูเฟยเยี่ยนได้เร็วขึ้นกว่าในขณะนี้พี่สาวซุนพูดว่าตอนนี้เวลายังไม่สุกงอมเมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเราแน่นอนต้องมีคำอธิบายซึ่งหน้าต่อคุณเย่หลังจากพูดเช่นนี้พี่สาวซุนกล่าวเสริมว่าฉันหวังว่าคุณหนูหลินจะไม่บอกเรื่องพบกันในวันนี้ให้คุณเย่ทราบเพราะพวกเราสามารถช่วยเหลือคุณเย่ได้ดีเมื่ออยู่ในเงามืดเท่านั้นหากก้าวสู่แสงสว่างไม่เพียงพวกเราจะถูกเปิดเผยตัวตนคุณเย่ก็จะถูกเปิดเผยตัวตนเช่นกันลินหวานเออเงียบไปครู่หนึ่งเธอค่อยถามอย่างไม่มั่นใจพ่อบ้านถังเป็นพวกคุณหรือไม่คุณเป็นอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาบิดามารดาของคุณเย่หรือไม่พี่สาวซุนยิ้มเล็กน้อยพูดอย่างจริงจังคุณหนูหลินคำถามนี้ผู้น้อยไม่อาจตอบได้และคุณไม่จำเป็นต้องคาดเดาตัวตนของพวกเราเมื่อใดตัวตนพวกเราถูกเปิดเผยนี้มีแต่จะนำพาปัญหาไม่จำเป็นมาสู่คุณเย่เท่านั้นหลังพูดจบพี่สาวซุนกล่าวเน้นย้ำว่าขอคุณหนูหลินโปรดอย่าบอกคุณเย่เรื่องการพบปะพูดคุยของเราสองเวลานี้เขาควรมุ่งเน้นพัฒนาการบ่มเพาะตนเองและหาวิธีจัดการกับอูเฟยเยี่ยนแทนที่ต้องมากังวลเรื่องของพวกเราลินหวานเออพยักหน้าไม่ต้องกังวลฉันจะไม่บอกคุณเย่สำหรับลินหวานเออเธอไม่อยากให้เย่เฉินต้องกังวลเรื่องราวมากเกินไปไม่เช่นนั้นเธอคงไม่มาวัดชีเสียเพียงลำพังเธอถามต่ออีกครั้งหากคุณเย่ไม่อาจฝึกฝนวิชาบ่มเพาะจิตในบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าเขาจะพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างไรฉันมักจะได้ยินคุณเย่ทอดถอนใจทอดถอนใจที่เขาไม่มีทักษะบ่มเพาะจิตที่สมบูรณ์การพัฒนาความแข็งแกร่งเป็นไปอย่างยากลำบากและเชื่องช้าพี่สาวซุนพูดอย่างช่วยไม่ได้ในเรื่องนี้พวกเราไม่มีคำแนะนำที่ดีให้คงทำได้เพียงพึ่งพาโชควาสนาของคุณเย่เท่านั้นเมื่อพูดถึงเรื่องนี้พี่สาวซุนได้แต่กล่าวด้วยความรู้สึกเสียใจหากคุณเย่ไม่ละทิ้งเป่าชวงสี่ทิศไปสำหรับเขาสิ่งนี้ย่อมมีส่วนช่วยเหลือในการบ่มเพาะของเขาอย่างยิ่งเป่าชวงสี่ทิศเป็นศูนย์รวมภูมิปัญญาและพลังการบ่มเพาะของปราชญ์โบราณเป็นอาวุธเวททรงพลังที่หาได้ยากยิ่งหากสามารถดึงความรู้แจ้งจากสิ่งนี้ไม่แน่อาจประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย